สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างมาเฝ้าแม่นะคะ แม่หกล้มขาหักต้องดามขาเลย ต้องมาทำผมที่บ้านถ้ำปลาจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดิมทีร้านเสริมสวยจะอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ ชื่อร้านเสริมสวยมิกกี้เมาส์ค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะไปทำผมก็แวะไปได้หรือโทรไปก่อนก็ได้นะคะ เบอร์โทร 0851967695 ชื่อร้านเด่นมากเสริมสวยมิกกี้เมาส์ค่ะ ติดถนนใหญ่ทางไปเขื่อนป่าสักนะคะ ทุกคนแวะไปได้ค่ะ ราคาแบบไม่แพงค่ะ ตอนนี้ช่างก็มาดูแลแม่ด้วยนะคะ จนถึงสิ้นเดือน คือมาดูแลที่จังหวัดกาฬสินธุ์หมู่บ้านถ้ำปลานะคะ คือช่างก็จะ standby ทำผมที่นี่ก่อนจนถึงสิ้นเดือนค่ะ ทุกคนถ้าสนใจแวะมาทำผมก็แวะมาได้นะคะ จากนี้จนถึงสิ้นเดือนค่ะ ช่างก็จะไป standby ที่เดิมคืออำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ ร้านเสริมสวยมิกกี้เมาส์แต่ตอนนี้ณตอนนี้วันนี้ไปถึงสิ้นเดือนให้แวะมาที่บ้านถ้ำปลาได้เลยค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและมาอุดหนุนที่ร้านนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะตอนนี้ก็หารายได้ไปด้วยช่วยเหลือแม่ที่ดูแลตัวเองยังไม่ได้ค่ะ คือเดินยังไม่ได้ แม่ต้องอีก 4 เดือนถึงจะเดินได้ด้วยตัวเอง แต่ช่างจะมาดูก่อนค่ะช่วงเริ่มต้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ไปเรื่อย
บ่มันเกินมันเมื่อยอีหลีเด้ เมื่อยแต่ข่อยยังเมื่อยเลย มันบ่เมื่อยแต่เฮ็ดได้เมื่อยไหลเนาะ นะมันตดมัน